สวัสดีครับ พบกับแชท ToyTrick นะครับ คลิปนี้มีตัวนี้มาให้ดูกันนะครับ เป็น character จากหนังนะครับ Thor Ragnarok นะครับ ตรงนี้เขียน Marvel Studio The Infinity Saga นะครับ SURTUR นะครับ หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับ ข้างหลังกล่องเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นงานแท้ลิขสิทธิ์เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะดิสนีย์ไทยนะครับเขาจับมือกับ Lazada นะครับ ลดราคาอยู่นะเป็นช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับ ก็ยังไปหาซื้อกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับในลิงก์ของ Lazada นะครับ ก็จะมีตัวนี้ขายอยู่นะครับ เอาตัวงานออกมาจากกล่องนะครับ ก็จะเป็นตัว SURTUR นะครับนอนอยู่ในถาดพลาสติกใสนะครับ แล้วก็จะมีเป็นชิ้นดาบเนี่ยดาบนี่เท่มากเลย ผมว่าดาบเนี่ยเอาไปเล่นกับพวกงานหนึ่งต่อหกได้นะครับ มันขนาดมันใหญ่กำลังดีเลย หรือว่าไปเล่นกับพวกงาน พี อาร์ ใครก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดู ตัว SURTUR ก็นอนอยู่ในถาดพลาสติกใสแบบนี้นะครับ ก็ล็อกอยู่ในถาดนะครับ แล้วก็จะมีเป็นชิ้นมือนะครับสองชิ้นให้เปลี่ยนนะครับดูในส่วนของ part มือนะครับ part มือเนี่ยมีมาให้ สอง ชิ้นนะครับ เป็นลักษณะของมือกำนะครับกับมือแบนะครับ มือกำก็คืออย่างนี้นะครับแล้วมือแบอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะของชิ้นยาง พี วี ซี นะครับ มีความอ่อนตัวได้นะครับ เวลาจับอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ต้องกลัวหักกลัวอะไรนะครับ มันจะมีความอ่อนตัวนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็ไม่เป็นอันตรายกับเด็กด้วยเวลาเล่นนะครับเนี่ยนะฮะ มันก็จะไม่แข็งมาก ไม่ได้เกิดความแหลมคมอะไรเยอะนะครับ ตัวงานเนี่ยทำสีมาออกแบบลักษณะของ character ของตัว SURTUR นะครับ SURTUR เนี่ยมันเป็นสัตว์ประหลาดที่มันมีไฟลุกตลอดเวลาใช่ไหมมันก็เลยทำออกมาเป็นแดงๆอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของมือนะฮะ อันนี้คือตัวดาบของตัว SURTUR นะครับ ก็เป็นชิ้นเหมือนเป็นชิ้นยางนะนะครับ ไม่ใช่พลาสติกที่มันมีความแหลมคมหรือว่ามีความแข็งอะไรมากนะครับ ก็แบบจิ้มมือแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บนะฮะ ก็ตัวงานเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นยาง พี วี ซี หรืออะไรนะ แต่ว่ามันมีความเงามากนะครับ น่าจะเป็นความเงาจากการพ่นเคลือบมามากกว่า เพราะเงาขนาดนี้มันเงาเกินพลาสติกธรรมดานะฮะ มันก็จะมีความเงาแต่ว่าส่วนบนเนี่ยจะเงากว่า เพราะว่ามีการ ผมว่ามันมีการพ่นสีอะตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อพลาสติกธรรมดานะครับ มีการพ่นสีเข้าไปแล้วก็พ่นเป็นเงาเข้าไปนะครับ ตรงด้ามนี่จะเข้มมากนะฮะนี่แบบนี้นะครับ จับดูมันจะมีความเหนียวเหนียวนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นการพ่นพวกพ่นเคลือบเงาอะไรมานะครับ ตัวงานเนี่ยพลาสติกไม่ได้มีความแข็งมากนะครับ มันอ่อนตัวได้นะครับ ไม่ก็ต้องกลัวหักนะครับ เวลาเล่นนะครับเนี่ยงอได้ขนาดนี้เลยนะครับ ตัวงาน SURTUR นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ความสูงเนี่ยน่าจะไปเล่นกับพวกงานสเกลหนึ่งต่อหกได้นะครับ หรือว่าเป็นพวก พี อาร์ ไคก็ได้นะฮะสำหรับงานสีตัวนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยจับนะงาน Marvel แบบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่างานสีเนี่ยตัวนี้นะผมไม่รู้ตัวอื่นทำยังไงนะ งานสีมันดูสมจริงดีนะครับ ก็ก่อนที่จะถ่ายคลิปเนี้ยผมก็ไปเปิดดูว่า SURTUR มันคืออะไร มันมันเหมือนมันเป็นปีศาจไฟที่มันมีไฟลุกตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็คือได้ feel เลยนะครับ ได้ feel แบบปีศาจที่มันมีไฟลุกตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วเขาทำเหมือนเป็น วัสดุที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนทำแบบโปร่งแสงด้วยนะครับผมคิดว่านะถ้าเอาไฟฉายมาส่องตามตัวเนี่ยนะครับมันน่าจะทะลุออกมาตามตัวได้นะครับมันน่าจะเป็นลูกเล่นในการจัดไฟในการยืนโชว์ได้นะครับแต่บอกเลยว่างานสีเกินคาดจริงๆผมไม่คิดว่างาน Marvel ทำสีออกมาสมจริงแบบนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะถือว่าเป็นงานที่เออเฮ้ยงานสีเขาสมจริงดีนะผมคิดว่าก่อนที่จะเอามารีวิวเนี่ยผมคิดว่างาน Marvel มันน่าจะเป็นงานแบบสำหรับเด็กเลยอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ลงสีจริงจังอะไรมากนะครับแต่เท่าที่ดูตามตัวตอนนี้เออคือมันจริงจังนะงานสีเขาโอเคเลยนะครับชิ้นส่วนตรงหัวเนี่ยนะครับตรงที่ดูสมจริงเนี่ยตรงเนี้ยคือผมชอบมากการทำสีของตรงเขาเนี่ยมันเป็นยาง พี วี ซี นะเป็นยางที่อ่อนตัวได้ไม่มีความแหลมคมอะไรนะครับจิ้มดูก็ไม่เจ็บแต่สีมันสวยนะมันดูมีความร้อนแรงดูมันเหมือนแบบ ดูมันเหมือนเป็นเป็นเหล็กร้อนๆหรือว่าเป็นหินร้อนๆอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับตรงเขาเนี่ย detail ก็ดีนะครับในการทำสีมาโอเคมากเลยนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับผมอยากลองเอาไฟฉายส่องดูแต่เดี๋ยวรีวิวเรื่องของสีให้ดูก่อนนะครับนี่ประมาณนี้นะ detail ของตัวเขามาดูจุดขยับกันนะครับจุดขยับเนี่ยในส่วนหัวนะฮะสามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับยกขึ้นไม่ได้นะครับติดแล้วนะครับมันก็ไม่ได้มีจอยสำหรับขยับหัวนะมันแค่หันซ้ายหันขวาได้แขนสามารถหมุนได้นะครับเนี่ยแบบนี้ นะครับกางแขนนะครับได้นิดนึงนะครับได้แค่นี้นะครับเพราะว่าติด part ของเขาแล้วนะครับติด detail ตรงแขนของเขาหัวไหล่ครับติดแล้วแล้วก็สามารถหมุนได้นะครับหมุนได้แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถงอแขนได้ประมาณนึงนี่ได้ประมาณนี้นะครับเอ๊ะจริงๆน่าจะได้อีกนะ น่าจะงอได้เยอะ อ้อนี่นะครับงอได้ขนาดนี้เลยติดขนาดนี้เลยนะครับใช้ได้นะจุดขยับเขาดูโอเคดีนะครับเอวเหมือนมีจุดขยับนะครับลองขยับดูโอ้ก้มได้ขนาดนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับเป็น action figure ดีๆเลยตัวหนึ่งนะครับขานะครับสามารถยกได้นี่แบบนี้นะครับลองงอดูงอได้ขนาดไหนโอ้ โอ้มันติดนะครับมันมีความติดเยอะเลยนะครับเนี่ย แต่มันขยับได้แหละนี่โอ้โหมันแน่นนะนะครับข้อเนี่ยนะครับข้อขานี่ประมาณนี้เลยนะครับงอได้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็สามารถบิดได้นะครับนี่ ใช้ได้นะครับจุดขยับดีนะครับจุดขยับใช้ได้เลยนี่เท้างอได้ขนาดนี้ นะครับสามารถบิดได้สุดขนาดนี้เลยนะครับสำหรับจุดขยับตัวนี้นะถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวลองดูบิดเอวดูได้ไหมไม่ได้นะครับไม่มีจุดบิดเอวอ๋อมีตรงนี้นะครับนิดนึงแต่ว่าผมว่าอย่าขยับมันเยอะเลยผมรู้สึกว่ามันหนึบๆอ่ะนะครับรู้สึกว่ามันแข็งๆนิดนึงลองเอาดาบใส่มือดูนะครับเนี่ยนะฮะผมว่าใส่ง่ายเนี่ยใส่ง่ายจริงด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นยางไงมันไม่ต้องแบบใช้อะไรเยอะนะครับแค่เอาเอาดาบยัดใส่เข้าไปในมือแค่นั้นเองนะครับนี่ได้แบบนี้แล้วนะครับตัวข้อต่อแขนนะครับสามารถรับน้ำหนักของตัวดาบได้นะครับไม่มีแขนตกนะครับนี่ใช้ได้นะนะครับถ้าเกิดข้อต่อรับน้ำหนักของอาวุธที่แถมมาได้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนี่นะครับไม่มีร่วงนะครับ ตอนนี้นะฮะผมลองหรี่ไฟในห้องนะครับแล้วก็ลองจัดไฟดูนะครับผมจะลองให้ดูว่าตัว body ของตัว SURTUR ตัวนี้นะครับมันโปร่งแสงจริงไหมนะครับนี่ได้แบบนี้เลยนะครับดูนะดู detail นะครับผมก็ใช้ไฟฉายส่องนี่แหละนะครับถ้าเกิดใครมีตู้หรือว่าจัดไฟที่ตู้ไว้เนี่ยนะฮะพยายามหาไฟมาลงตรงนี้นะครับรับประกันเลยว่ามันได้อย่างนี้แน่นอน มันก็จะเหมือนร่างมันมีไฟอยู่ข้างในนะฮะมันก็จะดูสมจริงขึ้นนะครับแต่ว่าตรงดาบผมว่าไม่ค่อยนะตรงดาบไม่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตรง body เนี่ยสวยเลยนะครับนี่ได้แบบนี้เลยนะฮะเจ๋งมากสำหรับความสูงของตัวงานนะครับอยู่ที่นะครับประมาณนะฮะสามสิบสามเซนนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นนิ้วก็ประมาณ สิบสาม นิ้วนะครับอันนี้เทียบขนาดกับตัวงานไซส์ปกตินะครับในส่วนของ Infinity Saga Odin นะครับลองเอามายืนเทียบตัวงานสเกลหนึ่งต่อหกดูนะครับเป็นอุลตร้าแมนสูตรของ Dimension นะครับลองเทียบกับตัวงาน พี เอส ไทยดูนะครับลองเทียบกับตัว แอล เอส ศูนย์ สาม เอฟ ดูนะครับอันนี้เทียบกับงานชุดผ้าสเกลหนึ่งต่อหกนะครับงานชุดผ้าเนี่ยยืนอยู่บนฐานนะครับผมลองยกขึ้นมานิดนึงนะครับให้แบบความสูงมันไล่ๆกันนะในช่วงเท้าเนี่ยนะครับก็ยืนเทียบกันแบบนี้นะครับมันก็จะดูแบบเตี้ยกว่านิดนึงอ่ะนะครับยังไงก็เตี้ยกว่านะครับตัว SURTUR นะครับช่วงสุดท้ายนะครับผมสรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับตัวนี้ SURTUR นะครับงาน Infinity Saga นะเป็นงานครั้งแรกเลยที่ผมจับงานของค่ายนี้นะครับเป็นเป็นตัวแรกเลยนะครับก็ถือว่าเกินคาดนะงานสีดีดีเกินคาดนะครับจุดขยับก็โอเคจะมีจุดขยับเนี่ยจะมีไม่ชอบอยู่สองจุดตรงหัวเนี่ยนะครับมันเงยไม่ได้แค่นั้นเองแต่ว่ามันหันซ้ายหันขวาได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าก้มเงยไม่ได้ถ้ามันก้มเงยได้คือจะดีกว่านี้นะครับแล้วก็ตรงหัวไหล่นะครับตรงหัวไหล่สองข้างเนี่ยมันจะมี detail เห็นไหมมันจะมี detail หนาๆขึ้นมาหน่อยนึงมันทำให้มันกางแขนไม่ได้นะครับกางแขนได้เนี่ยจะดีกว่านี้จัด action อะไรจะแบบจะดูโอเคกว่านี้นะครับนอกนั้นจุดขยับดีมากนะครับจุดขยับเยอะมากจัด action ได้เนี่ยยืนได้ท่าประมาณอย่างนี้เลยนะครับดาบก็ดีครับดาบดูเท่สามารถเอาไปเล่นกับงานอื่นได้นะครับก็ถือว่าเป็น action figure ที่ที่ดีนะและตัวมันใหญ่ด้วยนะครับถือว่าเป็นงานที่แบบใครชอบ character จากตัว Thor Ragnarok นะครับตัวนี้ก็โอเคถึงมันจะไม่ได้ใหญ่เหมือนในหนังก็เถอะแต่ว่า detail ทุกอย่างโอเคหมดนะครับก็เอามารีวิวให้ดูกันประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับเดือนนี้สิงหานะครับเขามีลดราคานะใน Lazada นะครับไปดูที่คลิปไปดูที่ลิงก์นะครับที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างนะใครสนใจตัวนี้นะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับมันน่าจะลดราคาอยู่นะครับก็เอามารีวิวให้ดูกันประมาณนี้นะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ